สวัสดีครับ ไม่ได้ถอย ไม่ได้ท้อ แต่พอแล้ว และพร้อมยืนเข้าแถวเดินตามเขา ไม่วันนี้ก็วันหนึ่งต้องถึงเรา ใช่แต่มีแต่วันเขาเราก็มี กายสังขารอยู่ไม่นานมันก็เสื่อม แม้สุดเอื้อมมันก็เสื่อมตามวิถี กายสังขารจิตวิญญาณในวันนี้ จะเหลือมีก็น้อยนิดให้คิดตรอง กายสังขารถ้าปรุงแต่งก็สดใส จะกระทำให้จิตใจไร้เศร้าหมอง หากปล่อยไปไม่ปรุงแต่งให้น่ามอง กายสังขารไม่ชวนมองดูหมองมัว ถ้าเท่าทันและมั่นใจในสติ ศีลปัญญาสมาธิไปสุดครั่ว มีคุณธรรมนำทางไปไม่ต้องกลัว ทำแต่ดีไม่มีชั่วกลัวอะไร ผมไม่โกรกไม่ย้อมคือพร้อมรับ นับวันไปวันกลับอย่างสดใส วันเวลาไม่เหลือมาเหลือแต่ไป ขอให้จงภาคภูมิใจในตัวตน เมื่อความจริงปรากฏก็หมดค่า วันเวลาก็ใกล้หมดปรากฏผล คงคอยพร่ำเตือนใจให้ทุกคน ได้ปลดปลงทุกกังวลเลิกทนมัน ตำแหน่งเกียรติยศถาบรรดาสุข ล้วนต้นเหตุแห่งทุกข์ใช่สุขสันต์ ก็คงได้แค่ชั่วคราวเพียงเท่านั้น ก็จะได้ไปนิรันดร์นั้นไม่มีครูเล็กลำปางวารกรออนไลน์ อายุมากขึ้นทุกวัน อย่าทนใช้ชีวิตอย่างไม่มีความสุขเลย เหนื่อยก็พัก หนักก็วางมันลงบ้าง ขอให้วันนี้มีแต่ความสุขใจตลอดวันนะครับ